ขอกราบ นอบน้อมต่อองค์พระบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และกราบ นมัสการพระคุณเจ้าทุกๆรูป รวมถึงเจริญธรรม ญาติบุญทั้งหลาย ผู้ที่มีความตั้งใจดี จะฟังธรรมทุกๆท่าน ในเช้าของวันนี้ เมื่อข้าพระพุทธเจ้า ได้เข้าเฝ้านอบน้อมต่อ องค์พระพุทธบิดา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ท่านแล้วนั้น พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา อนุญาตให้ข้าพเจ้า ทูลถามคำถาม กับพระองค์ ดังนี้ว่า ข้าแต่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า การที่ดวงจิต ได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้น เพราะผลบุญอะไรหรือเจ้าคะ พระองค์ท่านได้ทรงเมตตา แสดงธรรมตอบกลับมา กับพวกเราทั้งหลาย ดังนี้ว่า
การ มาเป็นมนุษย์นั้น มีหลายเหตุผล หลายสาเหตุ ที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ เช่น มาเพื่อสร้างบุญ มาเพื่อช่วยเหลือคน มาเพื่อชดใช้กรรมที่ทำไว้ มาเพราะหมดบุญหรือบาป ที่ทำไว้แล้ว และก็ยังมี อีกหลายๆเหตุผล มากมาย ในการที่ได้มาเกิด เป็นมนุษย์พระยธรรมเอ๋ย แต่ ไม่ว่าจะเป็นการเกิดมา เพราะอะไรก็ตาม เกิดมาสร้างบุญเกิดมาใช้กรรม เกิดมา เพราะอะไรก็ตามพระยธรรมเอ๋ย ก็ล้วนแล้วแต่ มีบุญ หนุนนำทั้งนั้น หากมิเช่นนั้นแล้ว ก็จะไม่สามารถเกิดมาเป็นคนได้ พระยาธรรมเอ๋ย ดวงจิตทุกดวง ที่ได้เกิดมา เป็นมนุษย์นี้ ดวงจิตเหล่านั้น เขาย่อมต้องมีการ สั่งสมบุญไว้ เขาจึงสามารถ กลับมาเกิด เป็นมนุษย์ได้ และดวงจิตใด ที่ไม่ได้สร้าง สั่งสมบุญเอาไว้นั้น เขา ก็ต้องไปชดใช้กรรม และไปเกิดอยู่ใน เมืองนรกบ้าง อยู่ใน โลกของจิตวิญญาณ แต่เขา ก็ต้องคอยสั่งสมบุญ คือจะเป็นอะไรก็ตาม ต้องสั่งสมความดีเข้าไว้ และต้องใช้เวลา นาน กว่าจะได้เก็บบุญเล็กบุญน้อย สั่งสมมาเกิดเป็นคนได้ พระยาธรรมเอ๋ย การที่คนเรานั้น ได้สร้างสั่งสมบุญ จนเกิดมาเป็นคนได้นั้น ก็มี ผลของบุญ ในการที่ได้สั่งสม เมื่อครั้งเป็นมนุษย์อยู่ ก็คือได้ทำความดี รักษา ความเป็นคนของตนเอาไว้ รู้ค่าของความเป็นคนของตน เกิดมาแล้วครั้งหนึ่ง ตนก็ทำสิ่งที่ดี ทำสิ่งที่ก่อเกิดประโยชน์ แก่ตนเองและบุคคลผู้อื่น รู้ค่าในตัวเอง นำพาตน ไปทำแต่สิ่งที่ดี เมื่อครั้งตายไป ก็จะได้กลับไปเกิด อยู่ในสวรรค์บ้าง ได้กลับไปรอรอบเกิด วนกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ได้บ้าง สิ่งเหล่านี้คือผลบุญ ผลบุญ ที่ทำให้มนุษย์ ได้เกิดมาเป็นมนุษย์นั้น คือต้องรักษา ความเป็นมนุษย์ของตนไว้โดยการทำดี บุคคลผู้ใดก็ตาม หากเกิดมาเป็นมนุษย์ แต่ไม่รักษาความเป็นมนุษย์ของตนไว้ คือชอบสร้างแต่เรื่อง ทำแต่ปัญหา ดูถูกดูหมิ่น ความเป็นมนุษย์ของตน ไม่เห็นค่าในตนเอง สร้างแต่กรรมชั่ว ลุ่มหลง กับสิ่งต่างๆทั้งหลาย และสร้างแต่กรรมชั่วนั้น บุคคลผู้นั้นกว่าจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์นั้น ยากลำบากนักลูกเอ๋ย เขาต้องเก็บเกี่ยวบุญเล็กบุญน้อย ยาวนานเหลือเกิน กว่าจะได้กลับมา เกิดเป็นคน ฉะนั้นเหตุหรือผลบุญที่ส่งผลให้กลับมาเกิดเป็นคน หรือส่งผล ให้เรานั้นได้เกิดเป็นคนนั้น ย่อมมาจากการที่เรา เป็นคนดี สั่งสมความดี ฉะนั้นเมื่อเรา ได้เกิดมาแล้ว ในครั้งหนึ่ง เรา ก็ควรจะรักษา ความเป็นมนุษย์ของเราไว้ ให้เกียรติกับมัน ด้วยการทำความดี ทำสิ่ง ที่ควรจะทำ ทำสิ่งที่เป็น มนุษย์ ควรจะมี คือควรจะรักษาความดี นั้นไว้อยู่กับตน ควรจะทำสิ่งที่ประเสริฐ เหมือนที่มนุษย์ ชอบพูดชอบเรียกกันว่า มนุษย์นั้นคือสัตว์ประเสริฐที่สุดในโลก ฉะนั้นเมื่อเราเป็นมนุษย์ เราเป็นสัตว์ที่ประเสริฐ เราต้องทำสิ่งที่ดีงามเพื่อประเสริฐแก่โลกใบนี้ลูกเอ๋ย เราจึงจะรักษา ความเป็นคนของเราไว้ได้ หากเรา ยึดติดลุ่มหลงสร้างกรรมชั่ว เมื่อครั้งตายไป ความเป็นคนของเรา ความเป็นมนุษย์ของเรา ก็จะไม่มีในเรา กว่าจะกลับมา ยาวนานนักลูกเอ๋ย เราเกิดมาแล้ว ครั้งหนึ่ง ให้รู้คุณค่า ในชีวิตที่ได้มา ให้ทำแต่ความดี สั่งสมความดีเถิดลูกเอ๋ย อย่างน้อยถ้าเกิดว่าเรา กลับมาเกิดใหม่ ในภพหน้าชาติต่อไป เรา ก็จะได้มีผลบุญ มีความดีนั้น หนุนนำเรา ให้มีชีวิตที่ดี ให้อย่างน้อยเรา ก็ได้เกิดมา อยู่ใน ผลบุญที่ส่งผลให้เรา ดีกว่านี้หรือ อยู่ในขอบของความเป็นคน ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่เรา จะเป็นคนได้นั้น เราต้องรักษาความเป็นคน คือความดีเอาไว้ การที่เราเป็นคนอยู่ แต่ทำความชั่วมากๆนั้น ความเป็นคนของเรา ก็จะหายไป ตั้งแต่ที่เรานั้น ยังเป็นคนอยู่ ฉะนั้น ให้ทุกๆคน ลองพิจารณา ไตร่ตรอง ทบทวนดูว่าการเกิดมาแล้วครั้งหนึ่งของเรานี้ เราได้สร้างคุณ อะไรไว้บ้าง และเรา ได้ทำในสิ่งที่คุ้มค่า กับการเกิดมาของเราหรือเปล่า การที่เราได้เกิดมาเป็นคนนี้ เพราะผลบุญ ที่เราสู้อุตส่าห์ สร้างสั่งสมไว้ตั้งแต่ในอดีต จึงส่งผลให้เรา เกิดเป็นคนได้ แล้วเรา เอาผลบุญเก่ามาลงทุนเกิดเป็นคนในครั้งนี้ เรายังรักษาความเป็นคนของเรา ไว้ได้อยู่หรือเปล่า เรา ยังรักษา ผลบุญ เอาไว้เพื่อจะไปต่อในภายภาคหน้าของจิตเรา หรือเปล่า ผู้ให้กำเนิดก่อเกิดเรามา คือ บิดามารดา ท่านเลี้ยงดูเรามา ให้ชีวิตกับเรามา ให้ร่างกายนี้กับเรามา เราได้ตอบแทนท่าน ดีแล้วหรือยัง เราเคารพบูชาท่านหรือเปล่า เมื่อเรา เคารพบูชาท่าน เมื่อเรา เป็นลูกที่ดีของท่าน ลองพิจารณาดูว่า โลกใบนี้ให้เราได้อยู่ได้อาศัย เราได้ตอบแทนอะไรกับโลกบ้างแล้วหรือเปล่า ด้วยการ ทำความดี มีศีลธรรมอยู่ในจิตใจของตน ไม่ทำร้ายโลกไม่ไปตัดไม้ทำลายป่า ไม่ไปทำในสิ่งที่จะทำให้ ธรรมชาติเดือดร้อน เรานี้ได้สร้างความดี ให้กับสังคมให้กับเพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานให้กับญาติพี่น้อง สิ่งต่างๆเหล่านั้น เราได้เป็นคนดีหรือเปล่า คือการไม่เบียดเบียนเขา ไม่สร้างเหตุของทุกข์ให้แก่เขา ไม่เอารัดเอาเปรียบใคร สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ คือความเป็นคน เป็นสิ่งที่คนนั้นควรจะมีไว้ การเกิดมาครั้งนี้ เราได้ผลกำไร กลับไปหรือเปล่า หรือว่าเราเกิดมา เป็นผู้ขาดทุน การเกิดมาครั้งนี้ของเรา เรานี้ ได้กำไร กลับไป มากน้อยแค่ไหน ลูกทั้งหลายเอ๋ย การที่เราทุกคน ได้เกิดมาเป็นคนนั้น ทุกคน ล้วนแล้วแต่มี ผลบุญเก่า ที่หนุนเนื่อง หนุนนำให้ได้เกิดมา ไม่ว่าจะเกิดมา ด้วยสาเหตุใดก็ตาม ด้วยเหตุผลใดก็ตาม แต่ทุกคน ก็มีเหตุผลเดียวที่ได้เกิดมาด้วยกัน คือการมีบุญ ของตนเอง และเกิดมา ก็เพื่อสร้างความดี ทำความดี เพื่อให้เรานั้นได้ผลกำไร คือสิ่งที่ดี กลับไป บุคคลผู้ใดก็ตามลูกเอ๋ย ถ้าได้เกิดมาแล้ว และไม่รักษาความดีไว้ บุคคลผู้นั้น ย่อมขาดทุน การเกิดมาเป็นคนครั้งนั้น ย่อมไม่คุ้มค่ากับการได้เกิดมา เกิดมาแล้ว ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร เหมือนบุคคล ผู้ลงทุนทำการค้า แต่การค้านั้นขาดทุนล้มละลาย ดวงจิตดวงนั้นเขาย่อมต้องตกไปสู่ จุดที่ต่ำ และชดใช้กรรม ดวงจิตดวงนั้นเขาย่อมต้องทุกข์และทรมานมาก กว่าเขานั้นจะค่อยๆสั่งสมบุญเล็กๆน้อยๆมาก กว่าจะเก็บเกี่ยวได้ มาสั่งสมจนกลับมาเกิดเป็นคน เขาก็ไม่มีผลบุญอะไร ที่จะหนุนนำ จิตของเขา ให้ได้รับโอกาสที่ดี ให้ได้รับสิ่งที่ดี แม้เกิดมาเป็นคนได้ ก็ลำบากทุกข์ยาก ไม่มีโอกาส ที่ดีแก่ชีวิต กว่าเขาจะได้มาเกิดในภพชาติ ที่ได้เป็นคนที่มีโอกาสมาก มีสติปัญญาดี มีความเก่งกล้าสามารถที่ดี เขาต้องสั่งสมบุญในความเป็นคน อีกหลายภพชาติ เขาจึงจะได้เกิดมาเป็นคนที่ดี เป็นคนที่มีโอกาสดี ฉะนั้นลูกเอ๋ย จงเห็นค่าในความเป็นคนของตนเถิด และจงรักษาความเป็นคนเอาไว้ด้วยการทำดี ดีกับพ่อแม่ผู้มีคุณ ดีกับสังคมธรรมชาติ สิ่งรอบข้างทั้งหลาย ปลูกฝังความดีไว้ในตน อย่างน้อยก็ให้รักษาความเป็นคนของตนไว้ จะได้ไม่กลับไปเกิดเป็นเปรต อสุรกาย กลับไปตกนรก กลับไปเป็นสัมภเวสี กลับมาเกิดเป็นสัตว์ จะได้ไม่ทุกข์ทรมาน จะได้ไม่เป็น ผู้ขาดทุนลูกเอ๋ย
สาธุ